พี่น้องเอ้ย ข่อยมาอิตาลีข่อยก็มาเก็บดอกแค เบิ่ง พุ้นน่ะ เต็มกะต่าข่อยแล้วจ้า ดอกแคป่าอิตาลี อ่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เต็มต้นเต็มหนทางอยู่ ข้างทาง ตามไอ้วิว มาชมวิวข้างทาง มาพ้อป่าผักดอกแคจ้าพี่น้อง ดอกแคป่าอิตาลีจ้า เบิ่งแหน่ ผุดเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่นี่แหม เบิ่ง พุ้นน่ะ งามบ่ หอมก็หอมจ้า กลิ่นหอมหอม เบิ่งแหน่ สิเอาไปทอดกรอบมื้อแลง หอมอีหลีอีหลอจ้า หอมหอมเย็นๆเนาะ เบิ่งแหน่ หักเอาอีกก่อน สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ว่าสิกินเผื่อเด้อ ผู้ใดอยู่บ้านเฮา อเมริกาบ่มี ข่อยก็เลยมาเก็บอยู่พี้จ้า <laughs> อเมริกาบ่มีดอกแคป่า <laughs> เบิ่งแหน่ ก็เลยมาเก็บอยู่อิตาลีจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ อุ้ย ข่อยสะออน มันหลายอีหลี อะ สิเก็บ สิหักเอาพุ่มใดกะ แหน่พุ้นน่ะ หอมหอมพี่น้องจ้า หอมอีหลี กลิ่นแฮง บ่แม่นกลิ่นแฮงแบบอันฉุนเด้ กลิ่นแบบ กลิ่นหอมแบบ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ <laughs> พี่น้อง ข่อยสะออนจ้า อุ้ย ใส่กะต่ากะล้นกะต่าแล้ว เบิ่งแหน่พุ้น ล้นกะต่าแล้ว ดอกแค
มาเบิ่งอยู่พี้แฮงไปทางหน้าแฮงงาม
ทางหน้าแฮงงามบัดว่า
หน้าแฮงดกกว่าเก่า
พุ้นน่ะ พี่น้อง ล้นกะต่าข่อยแล้วจ้า ไปเบิ่งทางหน้าอีกพะนะ โอ้ย หนักกะต่าแล้ว ป๊าด นี่แม่ เอาก้านยาวๆนี่ นี่แม่ หักก้านยาวๆมาก็ให้กันแน่นั่นน่ะ
ก้านยาวได้ไปแล้ว เต็มรถแล้ว
เต็มรถแล้ว บ่เอาอีกพะนะ ห่วย ว่าสิเอามันเหมิดป่านี่ บ่ได้มาแล้ว
เห็นบ่พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ ป๊าด <laughs> โอ้ย ข่อยสะออน <laughs> โอ้ย แกะปากยามใดก็สะออน <laughs> พุ้นน่ะ ปู๊ด ที่โทษที่ไทย <laughs> โอ้ย หัวขวัญ ฝรั่งหัวขวัญหมู่ข่อยเด้อพี่น้อง เอ้ย คนพามาก็ได้ เอาดอกจุ่มๆนี่ ดอกจุ่มๆนำ เออ นี่
บานดอกนี้เจ้าบ่มีหม่องไว้พุ้นแล้วกลางนี่
เอ้ย เอาดอกจุ่มๆนี่เบิ่งแหน่ อันนี้มันจุ่มจ้ะพี่น้อง นี่กำลังแซ่บ
จุ่มแซ่บ
จุ่มๆนี่แซ่บเด้นี่ ปื๊ด โอ้ย ฝรั่งบอดี้การ์ดก็พามาแล้วมาหัวขวัญหมู่ข่อย พี่น้องเอ้ย อ่ะ เฮาไปเก็บข้างหน้าอีกบ่ พุ้นน่ะข้างหน้าแม่พุ้น
ไป ไป มาเป็นคันปะนี่ เอา
ไป ไปเก็บอีกกันนะ เอาแม่นเต็มคันรถนี่มื้อนี้
บุตตาเด้ดอก
ไปบอดี้การ์ดขับรถ ใส่สิเต็มรถแล้วไป มี
เอาอีกตามา
อีกกะตานี่อีก
กะตานั่นต้องไปถิ่มอยู่เฮียนข่อยอีก เอาออกซุ่มอยู่ทางลุ่มน่ะ
เอาไปถิ่มไว้เฮียน
Adesso quella sotto che devo buttare.
โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย
Perché?
Perché sono schiacciati?
No, perché lei ha preso altre cose che non
Non servono a niente.
เอาออก
Solo per fare il video.
เออ เต็มรถพอดีเลย
อันเอาอยู่ข้างล่างถิ่มได้ ข่อยสิเอาดอกอันนั้น
เออ ถิ่ม เอาดอกอันนั้นที่เอาไปทอดนั่นน่ะ
กลิ่นมันแฮงโพด
โอ้ กลิ่นมันแฮง บ่เอาเข้าในรถซะนะ กลิ่นมันแฮง
กลิ่นคือตด
โอ้ย กลิ่นคือตด เพิ่นว่าตดคือสิหอมปานนั้น มึงแน่พี่น้องเอ้ย ปัด ปัด อ่ะ ไป เฮาไปข้างหน้าอีก พู้นข้างหน้าแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ขาวเกียกเพียกอยู่พู้น พู้น ขาวจากผากอยู่พู้น ไป โอเค ไปต่อเฮา
Noi cammina, tu vai con la macchina.
Sì, vi raggiungo.
Sì.
Ogni tanto vi porto da bere, eh?
<laughs> เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย อัน
สวนนั้น สวนอันนั้นเขา
ฮะ
สวนดอก สวนต้นไม้สีแดง
มาชม มาชม พามาชมป่าประเทศอิตาลีจ้า ป่าแล้วก็สวนฟาร์มต่างๆ มันอันย่างไปไสมีแต่ดอกแคค่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป่าอันนี้เขาพุ้นน่ะ บ่แม่นป่าเด้นั่นน่ะ เป็นฟาร์มเขา ป๊าด นี่แม่เบิ่งแน่พี่น้อง ปุ่มนี่แม่ เบิ่งแน่ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ ดอกแคป่าจ้า โอ้ย ข่อยสะออน เอ้ย อู้ย นี่แม่
หน่อไม้ฝรั่งป่า
นี่แม่ ใส่หน่อไม้ฝรั่งป่า ไอ้
เกิดธรรมชาติ
ไหน
เขาเอิ้นเกิดธรรมชาติ
โอ้ นี่ดิ อันที่เขาไม่เก็บ เห็นอันคนยุโรปเขาเก็บกันนี่ล่ะ นี่
นี่ล่ะหน่อไม้ฝรั่งป่า
นี่เหรอหน่อไม้
อันเขาเอิ้น
เขาบ่ได้เอิ้นหน่อไม้
บ่ได้เอิ้นหน่อไม้ดอก เขาเอิ้นผักบุ้งป่า บ่ฮู้
เออ เขาเอิ้นยอดอันนั้น ยอดอีหยังบุ โอ้ย ลืมชื่อ นี่ล่ะยอดอันนี้ล่ะ เห็นเขาเก็บอยู่ แต่อเมริกาบ่มีจ้ะ ยอดอันนี้ มันมีแต่ทางยุโรป เขาเก็บกันเป็นกำเป็นกำจังสีงามคือหยังนี่จ้ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยจ้ะพี่น้อง ยอดอีหยังบุ ข่อยก็ลืมชื่อ บอกชื่อข่อยแน่ ผู้ใดอันจำชื่อได้ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย นี่ มีทั้งนั้นเลย มีตั้งแต่อันเดียวจ้ะพี่น้อง ขาวเต็มอยู่ค่ะ เบิ่งแน่ นี่ดอกจุ่มๆ นี่เบิ่งแน่ จุ่มๆ จุ่มๆ นี่กำลังแซ่บว่าซั่น เห็นบ่ ดอกจุ่มๆ กำลังแซ่บ
พอไปแม่ยายนง
บ่ทันพอ เอาอีก เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ บ่อึดดอก เอาเมล็ดไปปลูกสิได้บ่ฮื้อน้อย นี่ใบคือใบผักขี้เหล็กนี่จ้า นี่ยอดเขานี่ นี่ นี่ ยอดนี่เอาไปลวกแซ่บพันวะ ข้อยก็บ่ทันเคยกินดอกยอดมันนี่ แต่ว่าดอกมันนี่เคยกินอยู่ มาปีกายนี่ มาอิตาลียามใดก็ต้องมาเก็บดอกแค ปีกายนี่ข้อยก็เก็บ เพราะว่าอยู่อเมริกามันบ่มีจ้า ก็ต้องมาเก็บอันดอกแคป่าอยู่อิตาลีพี้ละ ปีกายข้อยก็เก็บ ปีนี้ข้อยก็มาเก็บอีกเด้อ พี่น้อง ข้อยก็คักอยู่บ่าส่ำใด พุ้นน่ะ เบิ่งนี่พี่น้องเอ๋ย นะ งามอุบาทว์อุบาย แม่นหมดเลยจ้ะ นี่ดอกอัน โอ้ ยอดอีหยังก่อนล่ะ
สวนนั่นน่ะ ให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่นไหม
ไส
สวนนั่นต้นไม้
ดอกไม้นั่นบ่
สวน
เออ
ไม้ประดับ
เออ ไม้ประดับ ฟาร์มไม้ประดับ ยอดอีหยังบุลืมซื่อ ที่เก็บอยู่นี่ คือยอดอีหยังบุลืมซื่อ นี่เก็บ นี่เห็นบ่ นี่ อ่อนๆ นี่เบิ่งนี่พี่น้อง มื้อรุ่นสิมาเก็บยอดอันนี้ไปผัด เก็บไปพร้อมกันเลยติ
เก็บไปโลดแล้ว
เก็บไปโลดได้มาแล้วว่าซั่น เบิ่งบรรยากาศฝั่งนี้บัดทีนี้ ฝั่งทางนี้นี่ มันเป็นฟาร์มไม้ประดับจ้ะ เขาปลูกไว้ขายเด้นี่ ต้นสีม่วงๆ นี่ นี่ ต้นสีม่วงๆ ต้นเขียวๆ เป็นพุ่มนะ มันเป็นไม้ประดับค่ะ ฝั่งทางนี้ เขาสิปลูกไว้ขาย เขาสิเพาะชำไว้ขาย เป็นฟาร์มใหญ่เลย ฝั่งทางนี้เป็นป่าจ้ะ ป๊าดติโต ใช่หมดเลยเด้อพี่น้อง ดอกแคป่าทั้งนั้นเลย
อันนั้นนี่ก็จุ่มๆ นั่นกำลัง
เออ มีแต่จุ่มๆ มาฝั่งนี่จุ่มหลายนี่ นี่ เออ น่ะ โอ้ย ไปสะออนเด้ สะออนจ้ะพี่น้อง สะออน นี่ มันบ่ทันได้อันขาวคักเนาะ มันจูมอยู่เนาะ นี่ จุ่มๆ อยู่ มันเลยอันเหลียวบ่ขาว พู้นข้างหน้าพู้น พู้น ข้างหน้าต้นขาวๆ พู้น เออ อันนั้นขาวหมดต้นนั่นคือบานเด้นั่น ที่บ่เห็นใบแล้วนั่นน่ะ อ่ะ พี่น้อง มันมีแต่อันเดียวล่ะ ไปพาชมซ้ำนี่ก่อน มันได้หลายแล้ว เก็บอันนี้ไปนำจ้ะ เก็บยอดอันนี้ไปนำ ก็สิเข้าไปเบิ่งซื่ออยู่ดอก ว่าอันลืมซื่อนี่ นี่ยอดอันนี้ อืด ที่เถาะ สะออนเด้ สะออน เห็ดบ่ทันออกจ้ะพี่น้อง เห็ดอิตาลีบ่ทันออก จะออกเดือนพุ้นละ เดือนประมาณไอ้หลังสิงหาพุ้นเห็ดออกจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของอันดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่า ผักป่าออกจ้ะ โอ้ย ยอดอีหยังบุลืมซื่อ คือสิคิดออกอยู่นี่ เขาไปผัดน้ำมันหอยกับลวก
โอ้ย ลวกกินกับป่น
เออ ลวกกินกับป่นกับอันส้มตำ นี่พี่น้อง งามงาม พุ้นน่ะ งามบ่ ผักอันนี้ เต็มข้างทางอยู่จ้ะพี่น้อง ดูทางเก็บพุ้น เห็นบ่ เทิงดอกแค เทิงผักป่า อู้ย เยอะแยะ บ่อึดอยู่อึดกินหนาฤดูร้อนนี่ นะ เยอะแยะมากๆ เลย พุ้นน่ะ เต็มอยู่ นี่คืองามแต่นั่นไหม
กำลังอัวรัว คานลงไปนะ
หญ้ามันยาว นี่เด้ อันที่ดอก อันนี้ดอกมันกินแห้งกินได้อยู่นี่
อันไหน
นี่ที่ว่าอันเขาเจ้าเก็บไปอัน นี่เก็บไปชุบแป้งทอดนี่ นี่ ดอกมันชื่อดอกอีหยังก็ แต่กลิ่นมันแฮงนี่
พุ้นน่ะ เห็นบ่ ยอดไหม
เอ้ย พุ้นน่ะ ยอดผักเห็ดโกโดเกเดอยู่ หลายให้ นี่ดอกอันนี้เอาไปทอด ชุบแป้งทอดก็อร่อยนี่
พุ้นน่ะ เห็นนะ ยอดโกโดเกเดอยู่
นี่ดอกจุ่ม อยู่อเมริกาบ่มีเด้ อันสองยี่ห้อนี่นั่น สองยี่ห้อนี่ <laughs> หายาก พุ้นน่ะ ผักป่าแม่เยอะอีหลีเด้ จักสิเอาผักอีหยังแน่ อันนี้ก็ใบอันนั้นจ้ะนี่ นี่ หยังก็ละ ฟันสิงโตนี่ นี่ เห็นบ่ นี่ฟันสิงโตเด้นี่ โอ้ย กับยอดอัน จำชื่อบ่ได้ดอก ยอดหยังก็กิน ว่าแต่กินได้ แต่ว่าข้อยจำชื่อบ่ได้จ้าพี่น้อง
มีตอเห็ดพร้อม
ไอ้มีฮอดตอเห็ดบ่
อ๋อ มีแต่ตอมาจอง
อ๋อ หมายถึงปีกายมันออกอยู่ตอนี่เห็นบ่
นี่ นี่ ตอนี่ นี่ จักหน่อยนี่เห็ดออกนี่
จักหน่อยเห็ดออกมานี่เลย
นี่ตอนี่
หม่องเคยเก็บนี่แม่นบ่ นี่ตอเห็ด
ตอเห็ด
ออกอยู่นี่ว่าซั่น เห็ดอันอิหยังก็ล่ะ ลืมชื่ออีกแล้ว
เห็ดที่เป็นกอๆ น่ะ
เออ เห็ดที่เป็นกอๆ เฮาอันขุด เฮาเอาเป็นเหง้าเป็นเหง้าเลยนั่น
เห็ดขอนสนบ่
เออ เห็ดขอนสน
เอา
โอ้ย
ลวกผักป่นปลา
พี่น้องเอ้ย ลวกผักป่นปลา <laughs> คือว่าสิไปกินร้านอาหาร <laughs> คือสิให้ลวกผักป่นปลา
มาแล้วก็กินลวกผัก
จ้าพี่น้องเบิ่งนี่ ข้อยสอน
พุ้นน่ะ ก็ดกเกเด
โอ้ย เยอะแยะเลยผักเบิ่งนี่ เก็บบ่หวาดบ่ไหว
โอ้ย เบิ่งต้นนี้ เบิ่งต้นนี้
ป้า
มีแต่ดอก
ปื๊ด ที่เธอเบิ่ง
นี่สองคู่
เบิ่งนี่พี่น้อง ต้นนี่แม่มีแต่ดอกเบิ่งนี่ โอ้ย สะออนดอกแคเด้อพี่น้อง นี่คือดอกแคป่าจ้ะ เดี๋ยวเอาเมล็ดพันธุ์ให้นี่เด้อ ปีหน้าสิเอาไปหว่านอเมริกา สิเอาไปปลูกบ้านอเมริกา นี่ งามคักงามแน่ มีแต่ดอกล้วนบ่ ไปหม่องพุ้น มีแต่ดอกล้วนๆ พะนะ หม่องพุ้นแฮงหลายพุ้น หม่องเอารถจอดไว้พุ้น ดอกล้วนๆ ว่าซั่น แม่นอีหลีพี่น้องเอ๋ย ขาวเต็มอยู่ นี่ กลิ่นอบอวลไปทั่วเอาทุ่งเอาโลดพะนะ แม่ เบิ่งแน่พี่น้องเอ๋ย ป๊าด ดอกล้วนๆ อีหลี สำพ่อเหลียวมาขาวอักลากขาวเกียกเพียกอยู่ ขาวเต็มอยู่โลด แม่ มันบานจ้ะพี่น้อง มันเห็นชัด เหลียวมาแต่ไกลๆ พุ้น แม่นหมดเลยจ้ะ ค่ะ สองข้างทางเลยพุ้น แม่นหมดเอาโลด เบิ่งแน่พี่น้องจ้ะ งามอุบาทว์อุบาย